สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เจ้าหญิงเคทมาแล้วนะคะ เจ้าหญิงเคทมาแล้ว อา พาทุกคนมาเที่ยวกันทุกคน ใครที่แบบว่าอยากมีชีวิตในฝัน ต้องดูไลฟ์นี้เลยนะคะ ไลฟ์สั้นๆนะวันนี้ ทุกคน ครูเคทมาเดินเที่ยว จริงๆอะ ดู ดูรูปภาพมานะคะว่า เอ๊ะ เราอยากมาเที่ยวที่ไหน เราอยากไปตรงไหน แล้วทีเนี้ยเดินหาสัญญาณเน็ตก็ไม่ดีนะคะ เดินแบบมั่วๆ แล้วแบบเหนื่อยแล้วก็นั่งพักนะคะ จนอยู่ดีๆฉากที่เราต้องการมันก็อยู่ตรงหน้าของครูเคสนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวครูเคสจะเล่าให้ฟัง ใครเข้ามาแล้วพิมพ์เลขหกทักทายครูเคสหน่อยนะคะ พิมพ์เลขหกทักทายครูเคสหน่อย แล้วฝากแชร์ไลน์นี้ออกไปด้วยนะคะ ฝากแชร์ไลน์นี้ออกไปด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะถ่ายวิวสวยๆกับทุกคนได้ดูก่อนระหว่างที่รอให้มีคนเข้ามานะคะ อ่า เนี่ยทุกคน อันนี้คือฉากที่ครูเคสแบบอยากจะมานะคะ อยากจะมาแล้วแบบดูเอาไว้ แล้วแบบไม่รู้อยู่ตรงไหนก็เดินหา เดินหา แล้วสัญญาณเน็ตก็ไม่ดีนะคะ จนครูเคสต้องแบบต้องนั่งพัก นั่งพัก แล้วอยู่ดีๆก็มีซอกเล็กๆ มองเข้ามาแล้วครูเคสก็ เอ๊ะ ไอ้นั้นมันอะไร คล้ายๆที่เราอยากจะมาเลย ครูเคสก็ชะเง้อมองนะคะ จนเนี่ยลองเดินเข้ามา ก็เป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวครูเคสจะถ่ายทุกคนดูว่าครูเคสเดินมาจากทางไหนนะคะ อ่า เนี่ยครูเคสเดิน เดินมาจากตรงซอกตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาให้ทุกคนดู นี่ ซอกเล็กๆตรงนี้ อ่า ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะทุกคน ตอนนี้ครูเคสที่อยู่ เอ่อ ครูเคสอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ออกฟอร์ดนะทุกคน เนี่ย ครูเคสนั่งพักอยู่ตรงฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวซูมให้ดู ทุกคนเห็นผู้หญิงที่นั่งตรงเก้าอี้นี้ไหม นั่นแหละครูเคสนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ ครูเคสเห็นว่ามันเป็นเก้าอี้ ครูเคสก็เลยเดินเดินอยู่ก็เออเห็นมีเก้าอี้ก็เลยนั่งพัก คือแบบงงเลยอ่ะ พอแบบส่องเข้ามาแล้วเป็น แล้วเป็นภาพนี้ทุกคน เป็นโบสถ์อันนี้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อุ๊ย ไม่ใช่โบสถ์ เขาเรียกว่าอะไรลืมชื่อละทุกคน ถ้าพูดผิดขออภัยนะ นั่นแหละ ซอกนั้นน่ะ ครูเคสนั่งฝั่งนู้นน่ะ คือเดินมาเรื่อยๆแล้วมันเหนื่อยไง ก็เลยนั่งพักแล้วก็เออเห็น เห็นซอกตรงเนี้ย เอ๊ะ มันเหมือนเอ็นที่เราอยากจะมานะ ก็เลยข้ามถนนเข้ามาเดินเข้ามากับพี่ต้น ก็เลยบอก โอ้ สุดยอดมากๆเลยนะคะ ทุกคนครูเคสไม่ได้ถ่ายด้านล่างให้ทุกคนได้ดูนะ เขามี มีประท้วงอะไรกันไม่รู้อะ ไม่ต้องดูหรอกเนาะ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวครูเคสจะกลับกล้องมาฝั่งนี้นะคะ อ่ะดูบ้านเมืองเขาดู ดูสวยงามเนาะ สวยไหม สวยมากเลยอ่ะ อืม อันนี้เขาเหมือนเป็นร้านอาหารนะคะ ด้านในเป็นร้านอาหาร ฝั่งนี้ก็สวยนะทุกคน เนี่ยแหละทุกคน สิ่งที่ครูเคสอยากจะบอกทุกคนก็คือ เมื่อเราจินตนาการถึงภาพอะไร เมื่อเราปักหมุด เมื่อเราเห็นภาพ ภาพนั้นแบบชัดเจนแล้ว ทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าภาพนั้นมันจะไม่เกิดขึ้นในชีวิตเรา เหมือนที่ครูเคสได้เจอในวันนี้ ครูเคสได้ดูรูปนี้มา และจิตของครูเคสมันมายืนอยู่ตรงนี้แล้ว ยังไงครูเคสก็ต้องได้มายืนอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราจินตนาการแล้วเนี่ย จินตนาการของเราจะชนะทุกสิ่ง จินตนาการของเราจะชนะ จินตนาการของเราจะชนะทุกสิ่ง ไม่มีอะไรที่จะมาขวางการจินตนาการของเราแบบเข้มข้นได้นะคะ อา จินตนาการจะต้องเป็นการจินตนาการแบบเข้มข้นด้วยนะคะ เมื่อเราอยากจะได้สิ่งนั้นมากพอ เมื่อภาพนั้นมันชัดเจน เมื่อเราปักหมุดให้กับเป้าหมายแล้วเนี่ย ยังไงสิ่งนั้นก็ต้องเกิดขึ้นในชีวิตเราอย่างแน่นอน โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ เหมือนภาพในวันนี้ที่ครูเคสได้เจอนะคะ เนี่ยทุกคน คือมันเป๊ะมาก มันเป๊ะมาก จินตนาการของเราจะชนะทุกสิ่ง ครูเคสไม่รู้เลยว่าฉากนี้มันจะอยู่ข้างหน้าของครูเคส เมื่อเราใช้ใจนำทางนะคะ อ่า เราใช้ใจนำทางนะคะ จิตของเราจะนำทางเรามาเอง เมื่อเราใช้หัวใจของเรานำทาง ปล่อยให้หัวใจของเราได้ทำหน้าที่ ปล่อยให้จักรวาลได้ทำหน้าที่ของเขา เขาจะนำทางเรามาเอง เราไว้ใจในจักรวาลหรือเปล่า ถามหัวใจของเราเอง เมื่อเราจินตนาการแล้ว เมื่อเราสั่งกับจักรวาลแล้วว่า อ้าว เราอยากมาเที่ยวที่นี่ เราอยากได้ภาพภาพนี้ เมื่อเราสั่งจักรวาลแล้วเนี่ย เราได้ไว้ใจจักรวาลไหม เราได้ไว้วางใจจักรวาลให้เขาได้ทำหน้าที่ของเขาไหม หรือเราเป็นคนจินตนาการแล้ว แล้วแคนเซิล แล้วขัดขวางกับสิ่งที่เราอยากได้เอง ต้องระวังให้ดีนะคะ จงใช้ใจของเรานำทาง ปล่อยให้หัวใจนำทาง ปล่อยให้เขาพาเราเดินไป เราเป็นผู้สั่งการว่าเราต้องการอะไร และปล่อยให้หัวใจของเรานำทาง ให้เขาทำงานร่วมกับจักรวาล นำทางชีวิตของเราไป แค่นี้ทุกคนจะได้สิ่งที่ทุกคนต้องการแน่นอน ทุกคนจะได้สิ่งที่ทุกคนต้องการแน่นอน ต่อให้วันหนึ่งทุกคนได้พูดและบอก หรือเห็นภาพสิ่งที่ทุกคนต้องการแล้วเนี่ย ต่อให้วันหนึ่งทุกคนไม่อยากได้มันแล้ว เมื่อใจของเราได้เชื่อมต่อกับจักรวาล และจักรวาลได้ทำงานแล้วเนี่ย ต่อให้วันหนึ่งคุณไม่อยากได้สิ่งนั้น ยังไงคุณก็ต้องได้ คุณจะได้มาแบบงงๆ ลองสังเกตตัวเองดูนะ มันมีหลายเหตุการณ์ที่คุณเคยอยากจะได้แล้ว วันหนึ่งมันเกิดขึ้นจริง กลายเป็นวันที่คุณไม่ได้อยากได้มันแล้วอะ ไม่ได้ต้องการมันแล้วอะ แล้วอยู่ดีๆได้มันมาเฉยๆแบบเนี้ย แบบง่ายๆงงๆอะ เนี่ยแหละจักรวาลทำงานแบบนี้นะคะ จักรวาลทำงานแบบนี้ เขาจะจัดให้เราในวันที่เราปล่อยวางแล้ว ปล่อยวางผลลัพธ์ ไม่ได้ต้องการมันแล้วอะ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ฟินไปเรียบร้อยแล้ว จินตนาการไปแล้ว อยากได้มันไปแล้ว จนวันหนึ่งเราวางใจจนเราลืมไปแล้วว่า เฮ้ย เราเลย เราเคยคิดถึงสิ่งนี้ด้วยเหรอ เราเคยฝันถึงสิ่งนี้แล้วเราลืมมันไปแล้วอะ เราจะได้มันในวันนั้นแหละทุกคน สังเกตตัวเองให้ดีนะคะ อ่า วันนี้ครูเคทก็มาให้เทคนิคทุกคนแบบสั้นๆนะคะ เดี๋ยวครูเคทถ่ายวิวให้ทุกคนได้ดูอีกสักหนึ่งนาทีนะคะ แล้วเราก็เดี๋ยวครูเคทจะจบไลฟ์แล้วนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวดูวิวอีกสักหนึ่งนาทีนะคะฉากพวกนี้ที่ครูเคทเคยเห็น พี่ต้น ฉากพวกนี้ที่ครูเคทเคยเห็นนะคะ เคยดูมา มันก็เกิดขึ้นจริงในชีวิตของเราอะ วางใจในจักรวาลนะทุกคน เมื่อเราเห็นภาพ เมื่อเราจินตนาการแล้วอะ วางใจในจักรวาล ให้เขาทำหน้าที่ของเขาให้กับเรา และทุกคนจะได้สิ่งนั้นโดยเร็ว